เย้ กลับมาแล้วนะครับกับช่อง BallDer Channel นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว กินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะฮะ ที่เขาเคลมมาเนาะเป็น มาม่าที่มาจากมาเลเซียนะครับ เขาบอกว่าคือเขาเขาเคลมมาว่าแบบ ความเผ็ดสกอร์วิวอยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะ นะคือเผ็ดจริงๆนะ แล้วปกติก็แบบ แล้วพอดีได้จังหวะเหมาะเนาะก็พอดีว่าช่วงเนี้ย มีแบบว่า ระบาดโควิดแล้วก็อยู่บ้านก็เลยมีเวลาว่างก็เลยแบบเอ๊ะทำไมดีวะก็เลยแบบว่าเออทำคลิป กินมาม่าดีกว่า เออโดยปกติแล้วก็คือเป็นคนที่กินเผ็ดอยู่แล้วแล้วก็ พอดูใน YouTube พวกเอ่อที่เป็นแบบว่าบล็อกเกอร์เป็นพวก ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะครับบอกว่า เผ็ดเผ็ดมากเผ็ดที่สุดเผ็ดน้ำตาไหลนี่คือแบบ อืมเผ็ดจริงปะวะก็เลยแบบเอออยากลองว่ะก็เลย สั่งมาอันนี้คือ เป็น ghostpepper นะเราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเนาะต่อคัพนะอันนี้คือสั่งมาจาก Lazada นะฮะตรงนี้อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยนะ นี่ ซอส นี้นะฮะตัวซอสแล้วก็ข้างในเป็นมาม่านะมาม่าสีดำนะจ๊ะนี่เติมน้ำร้อนแป๊บหนึ่งอ่ากลับมาแล้วนี่แล้วก็ไป คลุกมานะฮะ นี่คือเส้นนะหลังจากที่ ไปเวฟมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูซอสกันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นซอสกันก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง อืมกลิ่นนี่คือแบบ พริกปรืดปรืดปราดเลยนะจ๊ะ พอดีว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อเนาะว่าแบบเผ็ดหรออะไรเงี้ย ไม่เชื่อทุกคนก็เลยแบบ จะมาลองกินดูแบบโอ๊ย ไม่เผ็ดหรอก อ่ะขอแตะนิดนึง อืม คนนะจ๊ะ กลิ่นมันเหมือนพริกเผาเนาะอืม จะมาดูว่าเราจะกินหมดไหมนะนี่ถ้วยนี้ นี่ ไม่กลัวเลยว่าเผ็ด เออ อ่ะอ่ะ มา เรามาลองคำแรกเลยตาดา อืม คำแรกเหมือนแบบ เป็นพริกเผา มีกลิ่นแบบ เปรี้ยวๆ มีเผ็ดนิดนึง อืม คำแรก โอ้เฮีย อุ้ย มาแล้วคำแรก เฮีย เอ๊ะคำแรกก็โดนเลยอ่ะ คำที่สอง อืม มาแล้ว มาแล้ว เฮีย จะหมดไหมวะ อืม ไม่ มันคือ acting acting ไม่เผ็ด มันคือ acting ทุกคนไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดนี่ นะ เหมือนกินส้มตำอ่ะทุกคน อืม ไม่เผ็ด เฉยๆใครบอกว่าเผ็ด No it's not spicy. อืม ไม่เผ็ด ใครว่าเผ็ด ไม่เผ็ดทุกคน ไม่เผ็ดเลย ดูไม่ออกว่าเผ็ด ดูไม่ออกว่าเผ็ดนะ เฮีย ไม่เผ็ด อีพ่ออีแม่ ซอยข่อยแน่ เฮียเผ็ด หมดแล้ว เราปรุงแต่ง จิตปรุงแต่งว่าเผ็ด ถ้าจิตเราบอกไม่เผ็ดมันก็จะไม่เผ็ด อ่ะ อู้ อืม มาแล้วทุกคน น้ำตามาแล้ว โอ้ โห เฮ้ยเหมือนลอยอ่ะ มือชาหูชา อู้ เฮ้ยทำไมขาลอยวะ ขาสั่น อืม อ่ะ หมดแล้ว อืม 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 หมดแล้วเออ เนี่ย เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวช่วย อืม โอ้ คนเผ็ดมาก มันร้อนๆอ่ะทุกคนอ่ะอ่ะไม่หยุด อืม อ๋อ โอ้ คำเตือนนะ ใครที่ไม่กินเผ็ดเลย แล้วก็เด็กต่ำกว่าอายุแปดขวบห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเหี้ยเผ็ดมาก โอ้โหเผ็ดมากทุกคนอืม คลิปนี้ก็ เรามาทดลองกินมาม่าเผ็ดเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วอู้บ๊ายบายบ๊ายบาย